มาแล้วครับ รายการเด็ดอสังหา ที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยตั้งใจที่จะจัดขึ้น นี่ก็วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน ครึ่งเดือนของปีของเดือนกันยายนแล้วเนี่ยนะครับค่อนมาทางปี หกห้า แล้วเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่ารายการของเราก็ยังจัดให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง มาชมรายการของเรากันเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยพอดีผมเป็น ที่ปรึกษาของบริษัทพัฒนาที่ดิน หลายต่อหลายแห่งนะครับทำ study ต่างๆว่าตรงนั้นทำสินค้าอะไรขายดีนะตรงนี้ทำอะไรดีอย่างนี้เป็นต้นสมมติถ้าเรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะอยู่แถว บางบัวทองแล้วกันนะอยู่แถวบางบัวทองเนี่ย มีคนยกให้ประมาณสักสามสิบไร่ ตรงนั้นเอาไปทำอะไรดี นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องคิดเลยนะครับว่าสมมติถ้าเรามีที่อยู่แปลงหนึ่งตรงนั้นเอาไปทำอะไรดีเนี่ย นะเราต้องวางแผนในการสำรวจวิจัยถึงแม้ท่านไม่ใช่นักวิจัยถึงแม้ท่านไม่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องสำรวจวิจัยด้วยตัวของเราเองเหมือนกันนะครับหรืออาจจะจ้างผมสำรวจวิจัยก็ไม่ได้ไม่เสียหายอะไรทำได้นะครับ นะผมก็เลยมักจะทำวิเคราะห์ให้ลูกค้าเนี่ยครับมีที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้นะ ที่ดินแปลงนี้เอาไปทำอะไรดี เออลองนึกดูเหมือนกันบางทีแม้แต่ในบริษัทมหาชนใหญ่ๆเนี่ยครับนะเราก็ ช่วยเป็นกรรมการห้ามมวยทำนองนั้นเนี่ยครับเพราะว่าในบริษัทพัฒนาที่ดินใหญ่ๆเนี่ยได้ที่ดินมาแปลงหนึ่งอาจจะมี business unit หน่วยหลายๆหน่วยก็คือหน่วยธุรกิจหลายๆหน่วยในบริษัทเดียวกันเนี่ยที่ดินแปลงนี้แต่ละหน่วยต้องเสนอว่าหน่วยไหนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด นะแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะซึ่งต่างคนต่างก็อาจจะมองในแง่ที่เป็นบวกกับตัวเองเพื่อที่ได้เอาที่ดินแปลงนี้ไปทำ แต่ผมก็ทำหน้าที่เป็นคนกลางที่จะศึกษาดูว่าเออความเห็นหรือว่าข้อเสนอของหน่วยธุรกิจไหนที่สมเหตุสมผลที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับถึงแม้ผมไม่ได้พัฒนาที่ดินเองแต่ก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้กับผู้ประกอบการพัฒนาที่ดิน นะที่ผมไม่พัฒนาที่ดินเองเนี่ยก็เพราะว่าจะได้เป็นกลางนะไม่ได้ไปเป็นนักพัฒนาที่ดินเองไม่นั้นมันก็จะเกิดความเบี่ยงเบนได้ นะถ้าเกิดอยากจะเป็นนักพัฒนาที่ดินอยากจะรวยมากๆก็ต้องเป็นนักพัฒนาที่ดิน นะแต่ passion สำหรับผมนี่ หวังจะเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินหวังจะเป็นนักวิจัยไม่ได้คิดหวังว่าจะเป็นนักพัฒนาที่ดินนะครับอาจจะวัตถุประสงค์อาจจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นนักพัฒนาที่ดินไปนี้อาจจะรวยมากไปแล้วก็ได้นะ อ่ะทีนี้มาต่อสมมติว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งสามสิบไร่ ไอ้ที่ดินสามสิบไร่นี้เนี่ยเอาไปทำอะไรดี วิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะ เราก็ต้องศึกษาดูว่าไอ้ที่ดินแถวนั้นเนี่ย นะเขาทำอะไรแล้วขายดี เช่นแน่นอนนะถ้าอยู่แถวบางบัวทองอยู่ในซอยนะครับ มันก็ต้องเอาไปทำบ้านจัดสรร บ้านจัดสรรประเภทไหนล่ะอ้าวมีบ้านเดี่ยว หรือทาวน์เฮาส์ดี หรืออะไรดี นะเราก็ต้องไปสำรวจดูเนี่ยครับว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาขายดีไหม กำไรดีไหมนะทาวน์เฮาส์ขายดีไหมกำไรดีไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยเรารู้โอ้อย่างนี้กำไรดีกว่า แล้วก็ทำบ้านเดี่ยวราคาประมาณ สามถึงห้า ล้านเนี่ยประมาณสักสี่ล้านเนี่ยดีที่สุด หรือเราศึกษามาดูแล้วเนี่ยโอ้อัตราการขายที่เร็วที่สุดเนี่ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าน่า ประทับใจที่สุดเนี่ย ก็คือการทำทาวน์เฮาส์ราคาประมาณสัก ล้านแปดล้านเก้าเนี่ยอย่างเงี้ย ขายเร็วกว่าเพื่อน นะโดยที่มีหน้าตาหน้ากากสวยๆอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับนะแล้วแต่เราดีไซน์นะ เราอาจจะบอกเออนั้นเราทำอันนี้ดีกว่า ดังนั้นเราจะจะรู้ว่า ทำอะไรดีเราต้องไปสำรวจดูโครงการนี้โครงการนั้นโครงการนั้นเนี่ยครับในพื้นที่ของเราเนี่ยนะเช่นอยู่แถวบริเวณบางใหญ่แถวนั้นเนี่ยบางใหญ่มันกว้างใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะสำรวจเฉพาะในพื้นที่ห้ากิโลเมตรโดยรอบของเรา นะเขาขายสินค้าอะไรบ้างนะถ้าเราดูแล้วเนี่ยแน่ใจว่าจะทำทาวน์เฮาส์แน่นอนแต่จะระดับราคาไหนดีอ่าแล้วก็ไปดูกลุ่มทาวน์เฮาส์ทั้งหลายเนี่ยเราจะรู้ว่าประมวลดูว่ากลุ่มทาวน์เฮาส์กลุ่มไหนที่ขายดีกว่าเพื่อน ได้ผลตอบแทนดีกว่าเพื่อน ที่ผลตอบแทนดีกว่าเพื่อนยังไงนี่ต้องวิเคราะห์ยังไงนี่เราจะไม่พูดถึงในที่นี้แล้วกันนะครับแต่ว่า นี่คือแนวทางอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องไปสำรวจดูว่าอะไรขายดีนั่นแหละแบบนั้นแหละที่เราควรจะทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับแต่ต้องใช้ศิลปะในการสำรวจเหมือนกันนะครับอยู่ดีๆเราไปทะลึ่งทะลึ่งเข้าไปถามเขาเนี่ยเขาไม่บอกเรา อาจจะต้องเข้าไปค่อยคุยค่อยคุย นะหรืออาจจะไปในฐานะผู้ซื้อเราก็จะรู้อ๋อแบบเป็นไหนขายได้ขายดีเป็นต้นนะนี่คือแนวทางในการวิเคราะห์ตลาดสำหรับอสังหาริมทรัพย์ครับ ผมมาเชิญชวนท่าน เรียนหลักสูตรการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ เอ พี หนึ่งร้อย นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์เบื้องต้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าหลักของการประเมินค่าทรัพย์สินเป็นอย่างไรบ้าง ผมเองไปเรียนมาจาก Lincoln Institute of Land Policy เกี่ยวกับเรื่องการประเมินค่าทรัพย์สินนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็สอนการประเมินค่าทรัพย์สินที่ธรรมศาสตร์ตั้งแต่หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตรุ่นแรกเลยนะครับแล้วก็ปริญญาโทรุ่นแรกเลยนะครับหรือที่อื่นๆอีกหลายแห่งแต่ที่นี่ถ้าเรามาเรียนการประเมินค่าทรัพย์สินนั้นเนี่ยเราเน้นการสอนเรื่องทักษะการประเมินค่าทรัพย์สินครับมีหลักการวิธีการแล้วก็ออกไปปฏิบัตินะครับในสี่วันนี้นี่เรียนอย่างเข้มข้นเลยนะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งยันห้าโมงครึ่งเลยนะครับแล้วก็ออกไปดูงานออกไปปฏิบัติในวันสุดท้ายด้วย รับรองว่าท่านเรียนแล้วได้ความรู้แน่นอน ถ้าท่านเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินของสถาบันการเงิน เป็นนายหน้าเป็นนักพัฒนาที่ดินเป็นนักลงทุน หลักสูตรนี้เหมาะสมสำหรับท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาเรียนด้วยกันนะครับ เรื่องที่จะพูดเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการ ลาภยศสรรเสริญเนี่ยที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ขออนุญาตบอกไว้นะครับ เราสังเกตเห็นอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ช่วงนี้เนี่ยมีคนเข้าไปชอบไป ร่ำเรียนนะร่ำเรียนในสถาบันต่างๆเนี่ยนะครับนะให้ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงอะไรต่างๆผมก็เคยเรียนเหมือนกันนะผู้บริหารระดับสูงในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของ เอ่อ สำนักงานปปชอย่างนี้เป็นต้นอาจจะมีหน่วยงานอื่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นผู้บริหารระดับสูงบางทีก็เป็นมหาลัยจัดบางทีก็เป็นสถาบันใหญ่ๆโตๆจัดอะไรเงี้ยเนี่ยครับคนก็อยากจะเข้าไปเรียนเสียเงินเป็นแสนหรือหลายแสนก็อยากจะได้ เนี่ยเพราะว่าอยากจะได้แบบ connection นะจะได้รู้จักมักคุ้นอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ มีมีเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ นะหรือบางทีเราเคยได้ข่าวใช่ไหมว่าในสมัยที่ พลเอกสุจินดาคราประยูรนะครับจะทำการปฏิวัติพอทำปฏิวัติสำเร็จแล้วเนี่ยนะก็เลยเอาหนังสือรุ่น นะวที่เรียนบปอด้วยกันเนี่ยนะครับนะเอามาดูเออคนไหนมีถนัดทางด้านไหนจะได้ชวนมา เข้าครม.หรือชวนมาช่วยกันพัฒนาประเทศในแนวคิดของเขาอะไรแบบนั้นเนี่ยครับหลังจากที่เราทำรัฐประหารจากพลเอก ชาติชายชุนหวันแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่า ความคิดอย่างนั้นเนี่ยนะคงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนานนานทีแต่เราอยากจะได้ connection บางคนอยากจะได้ connection กับทหาร บางคนอยากจะได้ connection กับตำรวจ นะเพราะคนที่มาเรียนเนี่ยมักจะอายุประมาณสักสี่ห้าสิบยังมีโอกาสเติบโตไปอีกเยอะนะวันหลังก็เติบโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเกาะใบบุญกันไปอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งการที่เราต้องมีอะไรประเภทนี้ในการเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเนี่ยนะครับมันต้องไม่ค่อย มันต้องไม่ค่อย ขาวๆเท่าไหร่มันอาจจะค่อนข้างจะเทาๆหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยเราตกลงธุรกิจเนี่ยนะต้องเราตกลงในสนามกอล์ฟ โอ้ถ้าเราทำธุรกิจเราคุยกันในห้องประชุมไม่รู้เรื่องเนี่ยนะต้องไปสนามกอล์ฟต้องไปหลุมสิบเก้าเนอะหรือต้องพากันไปผับที่ทองหล่ออะไรเงี้ยนะมันต้องเป็นลักษณะเทาๆอะไรบางอย่างแน่นอนใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดเหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่จริงเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่ามันไม่คุ้มหรอกนะที่เราจะได้ไปเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องประชุมอบรม ระดับสูงระดับอะไรต่างๆแบบนั้นเนี่ยนะครับนะ หลายๆคนอยากจะได้จริงเนี่ยครับแต่ว่ามันต้องไป เรียกว่าเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันเนี่ยครับเราเอาเวลาไปทำธุรกิจแต่ธรรมดาธรรมดาดีกว่าแต่บางคนก็อยากจะได้นะลาภยศสักการะนะครับอยากจะได้เอ่อเรียกว่าเครื่องประดับอะไรต่างๆให้มันดูเท่ๆอะไรเงี้ยนะครับได้ใส่แต่งชุดที่มันไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปแต่งอย่างที่ผมแต่งอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับนะจะได้ดูเท่ๆนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพวกที่มักชอบอยากจะเป็นดาวเคราะห์นพเคราะห์ดาวเคราะห์เนี่ยครับอาศัยแสงสว่างคนอื่นไป ทำให้ตัวเองดูสุขสว่างนะครับนะเราควรจะเป็นดาวฤกษ์มากกว่าจะเป็นดาวนพเคราะห์นะครับเที่ยวไปเกาะกินอะไรต่างๆเขาเนี่ยครับซึ่งพวกนี้จริงๆคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกพวกนี้มันก็อยากจะมาถ้าเป็นคนที่มีสีมีตำแหน่งเนี่ยครับอยากจะมาเกาะเรากินเราก็อยากจะไปเกาะเขาบ้างอะไรต่างๆเนี่ยครับนะอาจจะกลายเป็นบางที่บางคนนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนว่าทุกที่นะครับต้องขอประทานโทษนะครับอาจจะเป็นพวกเรียกรพชรวมพวกชั่วอะไรพวกนี้ก็ได้นะสมัยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยครับการทุจริตเนี่ย ก็อาจจะทุจริตเฉพาะในองค์กรนะเดี๋ยวนี้มันมีการอบรมอะไรต่างๆก็เลยรู้จักเครือข่ายมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยการมีการทุจริตอย่างมีเครือข่ายมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารประเทศชาตินะครับนะอันนี้อยากจะฝากบอกเอาไว้นะครับแต่บางคนภูมิใจเหลือเกินนะไปอบรมมาโน่นนี่ได้แต่งเครื่องแบบที่มันไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปแต่งเนี่ยนะครับโอ้โหรู้สึกภูมิใจได้ เหนือกว่าคนอื่นเหนือกว่า สามัญชนปุถุชนทั่วไปนะครับจริงๆแล้วเราควรจะสอนให้เราเท่าเทียมกันมากกว่า เราควรสอนให้คนที่มี ตำแหน่งแห่งที่รู้จักเคารพประชาชนผู้เสียภาษีมากกว่ารู้จักมาเตะท่านะครับ เราเรียนกันอย่างเข้มข้นเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการ รับรองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ประกาศนียบัตรของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ ซึ่งเราสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินได้อย่าง มั่นคงแน่นอนและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ หลักสูตร เอ พี หนึ่งร้อยหนึ่ง การประเมินค่าทรัพย์สินมืออาชีพนะครับ เราเรียนกันอย่างเข้มข้นเป็นหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการ รับรองนะครับ เป็นหลักสูตรที่ได้ประกาศนียบัตรของกระทรวงศึกษาธิการเลยนะครับ ซึ่งเราสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินได้อย่าง มั่นคงแน่นอนและมั่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเรามีสอนภาคทฤษฎี อย่างเข้มข้น สี่ วัน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีสอนภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นอีกนะครับ พาไปประเมินตั้งแต่ ที่ดินเปล่าแปลงหนึ่ง คอนโดยูนิตหนึ่ง บ้านจัดสรรยูนิตหนึ่งอันนี้เป็นแบบ short form report ที่ทำให้กับสถาบันการเงินทั้งหลาย แล้วเราก็ยังกลับมาเรียนต่อนะครับมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการประเมินโดยวิธีรายได้สำหรับทรัพย์สินที่สร้างรายได้โดยเฉพาะคือทรัพย์สินที่ปล่อยเช่าอย่างเดียวเป็นหลักเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็จะไปหัดประเมินตัวโครงการบ้านจัดสรรหนึ่งโครงการ นะหรือตัวโครงการคอนโดอีกหนึ่งโครงการ ตัวโครงการ ศูนย์การค้าตัวโครงการอาคารสำนักงานเนี่ยนะครับได้อื่นๆเพื่อเราจะได้ฝึกฝน ในระหว่างที่เรียนเนี่ยครับเรายังมีแบบฝึกหัด นะเป็นแบบให้ท่านได้ ลองไปประเมินนะครับส่งการบ้านสองหนนะครับหนแรกเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้หนที่สองต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้เท่านั้นนะครับเราจะได้ฝึกประเมินให้เป็น ยิ่งตอนที่เราไปประเมินทรัพย์สินที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราก็ใช้แบบฟอร์มของ full report นะซึ่งถ้าใครเรียนจบประเมินแล้วเนี่ยนะครับ จะทำงานแบงก์ทำงานต่างๆได้สบายๆนะครับนี่คือหลักสูตรที่เราเรียนกันยิ่งกว่านั้นเรายังมีพาไปดูงาน นะครับไปดูงานที่พัทยาค่าใช้จ่ายก็รวมอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนที่เราไปประเมินทรัพย์สินแต่ละประเภทเนี่ยครับเรามีผู้ประเมิน นะชั้นสามัญชั้นวุฒิเนี่ยครับพาพวกเราไปจะได้ประเมินได้อย่างถูกต้องแม่นยำนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะสอนให้ท่านประเมินค่าทรัพย์สินเป็นนะครับจะได้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะจะได้เป็น อาวุธที่เราเอาไปใช้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในการพัฒนาที่ดิน นะในการประเมินค่าทรัพย์สินหรือว่าในการที่เราจะช่วยในการสนับสนุนการซื้อขายในฐานะที่เราเป็นนายหน้าเป็นต้น หลักสูตรนี้เรียน สิบสี่ สัปดาห์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นวันธรรมดาบางศุกร์นะครับที่เราอาจจะไปดูงานหน่วยราชการเนื่องจากท่านก็เปิดวันธรรมดานะครับ รับรองว่าหลักสูตรนี้ที่เราเรียนด้วยเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทนี้เนี่ยครับนะสองร้อยห้าสิบกว่าชั่วโมงตกเฉลี่ยชั่วโมงละประมาณสองร้อยกว่าบาทถูกมากเลยครับแต่ท่านจะได้ความรู้อย่างเต็มที่ มั่นใจได้ครับ จุดจบเนี่ยนะ <laughs> จุดจบของการเป็นนัก พัฒนาที่ดินเนี่ยอยู่ที่ไหน จุดจบของนักพัฒนาที่ดินมันอยู่ตรงไหนนะไม่ใช่จุดจบอยู่ที่จุดความอิ่มตัวอะไรเงี้ยนะครับคือที่จุดที่มันพังพินาศเนี่ยนะหมายถึงอย่างนั้นนะจุดจบคือจุดที่มันพังพินาศเนี่ยของนักพัฒนาที่ดินเนี่ย ในทำบ้านจัดสรรขายทำคอนโดขายเนี่ยครับที่ผมสังเกตจากที่ผมทำ study การให้ลูกค้ามามากมายเนี่ยจุดจบมันอยู่ตรงไหน นะครับ ท่านทราบไหมครับน่าน่าคิดเหมือนกันนะจุดจบง่ายๆเลยในอย่างอย่างแรกเนี่ยคือว่าเรา ลงทุนเกินตัว นะลงทุนเยอะเกินไปลงทุนมากเกินไปหลายเรื่องหลายราวเกินไปเนี่ยอันนี้เจ๊งครับพี่น้อง นะบางทีทำไปทำมาหมุนไปหมุนมาเอาเงินหมุนหมุนมาเนี่ยครับแบบงูกินหางขึ้นโครงการนี้ไม่เสร็จก็ไปโครงการนู้นทำไปเรื่อยอะไรต่างๆเนี่ยครับสรุปบทเรียนก่อนไปสรุปไม่ครบถ้วนอะไรต่างๆมันก็เลยพากันเจ๊งได้ นะดังนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งในการที่เราอยากไม่ให้เจ๊งเนี่ยก็คือเราต้องไม่ลงทุนเกินตัว แน่นอนนะลงทุนโครงการหนึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปได้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยแต่บางทีเราอาจจะทำ ลงทุนหลายเรื่องหลายราว ควบคุมต้นทุนอะไรไม่ได้ ก็เลยเจ๊ง นะครับนะนี่คือ เบสิกเลยนะก็คือลงทุนเกินตัวบางทีนักพัฒนาที่ดินเนี่ยจะหาเงินสักล้านสองล้านที่เป็นเงินสดเนี่ยไม่มีบางที นะติดหนี้ติดสินสารพัดเรื่อง เรื่องบางทีอาจจะไปกู้เงินนอกระบบมาอีกไปกันใหญ่เลยกันนี้นะดังนั้นเนี่ยเราเป็นนักพัฒนาที่ดินเนี่ยครับซึ่งเป็นอาชีพที่สุดยอดความหวังของในวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับบางคนทำนายหน้า ก็ทำไปเพื่อว่าต่อไปจะเป็นนักพัฒนาที่ดิน บางคนเป็นนักลงทุนซื้อมาขายไปหวังว่าต่อไปจะเป็นนักพัฒนาที่ดิน นะหรือบางคน เป็นลูกจ้างเขาในบริษัทต่อไปก็หวังจะเป็นนักพัฒนาที่ดินอันนี้เป็นสุดยอดนะครับแต่ มีจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยครับจุดดับก็คือว่าลงทุนเกินตัว ปัจจัยที่สองนะครับก็คือการที่ไม่ศึกษาหาความรู้เท่าที่ควร นะเราก็มั่นใจตัวเองมากเกินไป นะครับเพราะจริงๆมันก็น่ามั่นใจตัวเองมากเหมือนกันนะคือในการพัฒนาที่ดินถ้าเราเลือกทำเลถูกเลือก Product ที่จะขายได้ถูกต้อง นะ โอกาสเจ๊งยากมากเพราะมีคนซื้อแน่ๆใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาสิครับนะพอเราไม่ได้ศึกษาให้ดีๆมันก็ไม่สำเร็จครับ นะมันก็จะเจ๊งพากันเจ๊งได้เพราะเราไม่ได้ศึกษาเลยนะเนี่ยเราก็ขาดการศึกษาเท่าที่ควร อย่างที่ผมเคยไปสัมมนาที่สถาบันนโยบายที่ดินลินคอล์น นะที่เมืองบอสตันมลรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ พบว่าไงรู้ไหมครับพบว่า มีนักลงทุนจากฮ่องกงเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าไปลงทุนที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับนักลงทุนฮ่องกงไปลงทุนที่จีนเนี่ยไม่ค่อยสำเร็จสู้คนจีนไม่ได้ ทั้งที่จีนเพิ่งเป็นคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์มาหยกๆเลยเนี่ยครับที่สู้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ย นะเราก็ไม่ไม่สามารถกุมสภาพตลาดได้ไม่ได้ศึกษาเท่าที่ควร นะแล้วก็นักลงทุนฮ่องกงมักจะไปซื้อที่ใน prime location นะในใจกลางเมืองเลยนะของเมืองต่างๆในฮ่องกงไอ้ในเมืองจีนแต่เมืองใหม่ๆในฮ่องกงเนี่ยนะเรามีศูนย์กลางธุรกิจอันนี้เราสามารถสร้างศูนย์กลางใหม่ได้ ภายในเวลาไม่นานอย่างเช่นเรามีผู่ท่ง นะเรามีผู่ซีก็คือ เดอะบันแถวห้องแถวเซี่ยงไฮ้เนี่ยครับนะใจกลางเมืองฝั่งตรงข้ามเรามีผู่ท่งสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเมืองธุรกิจใหม่ไอ้อย่างนี้นี่ตำราลงทุนของฮ่องกงนับร้อยปีไม่มีตำรานี้เพราะว่า prime location ทำเลหลักของฮ่องกงก็จะอยู่คงที่ไม่ได้ย้ายสับไม่ได้ย้ายไปที่อื่น นะแต่ที่เมืองจีนนี่นอกตำราเห็นไหมครับขาดการศึกษาเท่าที่ควรก็เจ๊งได้เหมือนกันนอกเหนือจากการลงทุนเกินตัวนั่นเองนะครับนี่คือข้อคิดที่ได้จากนักลงทุนในประเทศในฮ่องกงเนี่ยที่ลงทุนในจีนแล้วก็กลับไม่ประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับ
เราเรียนไปทำไม เราเรียนก็เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าสำหรับทรัพย์สินที่สร้างรายได้ เราต้องประเมินด้วยวิธีนี้ครับ หลักสูตร เอ พี หนึ่งสามศูนย์ หลักสูตรนี้เนี่ยครับเราเรียกว่าการประเมินโดยวิธีรายได้ คือทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ยมันก็สร้างรายได้ปล่อยเช่าได้ทั้งนั้นนะครับแต่ทรัพย์สินที่สร้างรายได้นี่คือทรัพย์สินที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เช่าโดยเฉพาะใช้เองไม่ได้ถ้าใช้ก็เป็นต้นทุนนะครับอย่างเช่นเรามีโรงแรมอยู่หนึ่งร้อยห้องไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยมีคนมาใช้เช่าพักแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกนั้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอยู่เองเลยกันขืนไปอยู่เองนะครับถ้าขืนไปอยู่เองนี่มีแต่ต้นทุนไม่มีรายได้ขาดทุนบักโกรกอีกนะครับดังนั้นทรัพย์สินที่สร้างรายได้เนี่ยเช่นพวกโรงแรมอาคารสำนักงานศูนย์การค้าอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องประเมินโดยวิธีรายได้โดยการแปลงรายได้มาเป็นมูลค่า เพราะว่าจะไปเปรียบเทียบตลาดมันแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาหัดคำนวณดูนะครับว่าดีดลูกคิดรางแก้วดูนะครับว่าการประเมินแบบนี้เนี่ยต้องทำแบบไหนบ้าง หลักสูตรนี้เราก็เลยจัดอบรมเป็นสองวัน วันที่หนึ่งเนี่ยเราจะเชิญ industry expert ก็คือคนที่อยู่ในแวดวงนั้นๆเช่นเจ้าของศูนย์การค้า นะเจ้าของหรือผู้บริหารอาคารสำนักงาน นะเจ้าของหรือผู้บริหารของ service apartment อพาร์ตเมนต์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับมาคุยให้ฟังว่าธุรกิจของเขาเป็นยังไงบ้าง เราจะไปประเมินทรัพย์สินประเภทไหนเราจะได้เข้าใจธุรกิจของเขานะครับ ส่วนวันที่สองเราก็จะมาเรียนกันว่า ถ้าเกิดว่าเราเจอทรัพย์สินที่สร้างรายได้เนี่ยครับอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้เช่นอพาร์ตเมนต์นะครับโรงแรมเนี่ยเราจะประเมินอย่างไรโดยที่เราก็มี Excel มี worksheet ต่างๆเนี่ยให้เราฝึกภาคปฏิบัติ จะได้กลับไปประเมินเองได้อย่างมั่นใจนี่คือสิ่งที่เราสอนอย่างเข้มข้นตลอดสองวัน อย่าลืมมาเรียนกับเราที่นี่นะครับโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยหลักสูตร เอ พี หนึ่งสามศูนย์ การประเมินโดยวิธีรายได้ครับ
เคยได้ยินไหมครับ คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต คำพูดนี้นี่เขาบอกว่า โจโฉเป็นคนพูดนะ คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตอืม น่าคิดเหมือนกันนะครับ นะแต่ว่า คำคมที่สองนะครับเขาบอกว่า ฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะตนนะฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะตนอันนี้ก็น่าคิดอีกเหมือนกัน อันนี้บอกว่าขงเบ้งเป็นคนพูด นะถึงแม้ฟ้าจะลิขิตเนี่ยแต่ก็ไม่ได้สู้มานะของเรานะเออ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นพาราด็อกซ์ก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่าดูเหมือนแย้งๆกันเนี่ยครับเหมือนกับคนที่บอกว่าเนี่ย อันนี้เรามีหอกที่ทิ่มแทงอะไรต่างๆเข้าหมดเลย เอามาขายนะครับ สักพักนึงก็หยิบ ออกมาว่านี่เป็นโล่ที่ เหนียวแน่นที่สุดไม่มี หอกดาบอะไรมาแทงทะลุได้เด็ดขาดนะก็เลยมีคนถามว่าเนี่ยถ้าเอาหอกอันเนี้ยมาทิ่มแทงใส่ โล่อันเนี้ยมันจะ เกิดอะไรขึ้นจะแทงเข้าไม่เข้านะพ่อค้าขาย หอกและโล่คนนั้นก็เลยมึนไปเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกาลเทศะเหมือนกันเนี่ยครับ นะก็มีเรื่องเล่าเนี่ยที่ เราคงจะเคยทราบเนี่ยสมัยที่ขงเบ้งเนี่ยไปเผาใช่ไหมเผา ทัพของ สุมาอี้นะครับเนี่ยเขาติดอยู่ในหุบเขาเนี่ยครับก็เลย เอาไฟไปเผาเสียชีวิตไปเยอะแยะสุมาอี้ก็เชื่อว่าตัวเองตายแน่นอนแล้วนะครับ นะบางเวอร์ชันบอกว่าเนี่ยเลยขอร้อง ขงเบ้งบอกว่านะอยากจะฆ่าตัวตายแล้วกันลูกชายสองคนขอให้ปล่อยไปได้ไหมขงเบ้งบอกได้ นะแต่ว่าบังเอิญก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายเนี่ยครับนะปรากฏว่ามีพายุฝนห่าใหญ่ตกลงมา นอกฤดูกาลก็บอกว่าอย่างนั้น นะจนทำให้ไฟที่คลอกจาก ฐานของสุมาอี้เนี่ยดับไปสุมาอี้ก็เลยสามารถฝ่าองค์ล้อมหนีออกมาได้เหลือทหารจำนวนน้อยนิดออกมาได้ นะครับนี่คือ เรื่องเหล่าที่เล่ามาในหนังเรื่องสามก๊กเนี่ยนะครับนะเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ย คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตนะเห็นเห็นแต่สมัยนั้นก็บอกว่า โจโฉตายไปแล้วนะครับนะสมัยที่ ขงเบ้งรบกับสุมาอี้เนี่ยนะครับเป็นอย่างนั้น แต่ว่าในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะครับนะ ขงเบ้งก็บอกว่าเนี่ยฟ้าลิขิตไม่สู้ มานะตนถ้ามีความมานะบากบั่นเนี่ยนะครับก็ประสบความสำเร็จได้แต่บางอย่างมันเป็นเรื่องที่สุดอย่างคาดก็คือเรียกว่าเป็นเรื่องของความไม่แน่นอน นะมีฝนตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่บางทีบางคนอาจจะบอกว่าเป็นความแน่นอนก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าสุมาอี้ตายไปลูกสองคนก็ตายไปเนี่ยแล้วจะไปให้ลูกหลานสุมาอี้ตั้งราชวงศ์ใหม่ได้ยังไงนะแล้วมาแต่งตั้งสุมาอี้เป็นปฐมกษัตริย์ย้อนหลังได้ยังไง ใช่ไหมมันก็อาจจะอยู่ที่ฟ้าลิขิตแต่ว่าเรื่องนี้นี่อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นความไม่แน่นอนมากกว่า แต่ความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถมินิมัลได้แต่ก็ไม่แน่นะขณะที่เราปิดทุกช่องทางแล้วอาจจะมีความไม่แน่นอนก็ได้เช่นเราขับรถไปนะดีๆด้วยดีเลยเนี่ยครับนะไม่ได้ง่วงไม่ได้อะไรต่างๆแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนะที่ขับสวนมาขนาดมีเกาะกลางถนนเนี่ยครับ นะปรากฏว่าเบรกแตก วิ่งห่อข้ามเกาะกลางถนนมาชนกับเราอย่างจังนะถ้าผมเป็นคนขับอาจจะเสียชีวิตไปอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นเรื่องความไม่แน่นอนซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะครับช่วยไม่ได้จะบอกว่าเป็นเพราะฟ้าลิขิตก็แล้วแต่จะไปพูดส่งเดชกันไปนะครับแต่อย่าลืมว่าคนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตนี่โจโฉบอกนะครับส่วนว่าฟ้าลิขิตไม่สู้มานะตนนี่ขงเบ้งบอกนะครับแต่ในส่วนตัวเนี่ยครับผมยังมั่นใจว่า เนี่ย ฟ้าลิขิตไม่สู้มานะตนนะถ้าเรามีความมานะบากบั่นเนี่ยครับ น่าจะสำเร็จได้ยกเว้นมันช่วยไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ผิดคาดจริงๆนะโดนปล้นนะอะไรสารพัดเนี่ยครับผิดคาดจริงๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันแต่หลักๆแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จน่าจะมีมากกว่านะครับนี่คือคำคมที่เป็นพาราด็อกซ์ที่ขออนุญาตมาเล่าให้ทุกท่านได้มีโอกาสฟังเนี่ยครับหวังว่า จะได้ข้อคิดไปบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ครับ
นี่แหละครับรายการเด็ดอสังหาที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจที่จะมอบให้ทุกท่านโดยเฉพาะนะครับยังไงฝากแชร์ฝากบอกต่อด้วยที่สำคัญก็คือว่ามีความเห็นอะไรต่างๆแนะนำมาได้นะครับเรามีของสัมมนาคุณท่านด้วย วันนี้ผมและทีมงานที่ร่วมกันจัดทำรายการนี้นะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ ดรโสพลสี่ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Youtube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ